สวัสดีครับพบกันเช่นเคยนะครับ EP นี้ก็ EP ที่ 9 นะครับผมนะครับแล้วก็กราบขอบคุณนะครับ ลูกค้านะครับ ที่เคยซื้อขายกันนะครับนะมาโดยตลอดเลยนะครับ วันนี้ก็มีอยู่ 7 องค์นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะ องค์นี้คือเด็ดสุดนะครับนี่ นะครับวันนี้มีอยู่ 7 ชิ้นนะครับ ไม่ราคาไม่แพงนะครับมาเริ่มชิ้นแรกเลย อันนี้เริ่มเก่าจริงๆนี่ครับ อันนี้ชิ้นแรกเลยนะครับมา EP ที่ 9 นะ อันนี้เป็นพระซุ้มกอพิมพ์ใหญ่มีกระหนกข้าง อันนี้ดูยังไง จุดพิจารณาดูยังไงนะครับ ผมจะบอกตรงนี้เลย หากล้องก่อนนะครับ นี่ฮะ จะมีกระหนกอยู่ตัวนึงนะครับ ที่ขึ้นไปปุ๊บแล้วก็แตกเป็นสองแง่งอย่างนี้นะครับ จะมีอยู่อย่างนี้อยู่อันนึงเห็นปะก็จะเห็นนะครับนี่ มีความคมให้เห็นนะเนื้อนี้ฉ่ำฉ่ำฉ่ำ นะครับนี่ กระหนกคมๆเลยนะกระหนกคมๆนะอันนี้ซุ้มกอพิมพ์ใหญ่ กุทุ่งเศรษฐีครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูข้างหลังข้างหลังโคตรงามอ่ะ พี่ดูคราบลานะลาลักดำๆนะครับ ออกเป็นคราบลาเลยนะ ครับ เนื้อจะออกแบบไม่เหมือนสีไม่เหมือนกันทั้งองค์นะครับ สังเกตดูได้เลย ฝั่งนี้จะเป็นจ้ำๆแดงๆฝั่งนี้จะออกแบบ นะครับมาผมจะบอกไงดีอะออกแบบเหลืองๆแบบนะแกมเขียวหน่อยๆนะครับ โอ้โห องค์นี้สวย อันนี้ผมเปิด 4,000 นะครับนะเอา 4,000 บาท นี่ นะรายการแรกเลยชิ้นแรกเลยนะครับ ชิ้นต่อไปผมจะดูรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ พิมพ์นิยม A อันนี้ผิวเดิมๆหิ่งๆนะครับ พิมพ์ A ครับ องค์นี้ได้สวยได้ล่ำนะครับ ดูตาพระอินทร์นี่ คมๆนะครับนี่ ขา นะครับของหลวงปู่นะครับ ผิวๆนะ ดูครับ เปลือกตาคมๆนะ ถ้าพระถอดมาจะไม่คมนะครับ จะเล็กนะครับ อันนี้จะมีเม็ดลงเม็ดแร่ให้เห็นอยู่นะครับ พิมพ์นี้เดิมๆเลยนะเดิมๆเลย การตัดช่อก็เหมือนกันตัดดีนะครับนี่ ตัดแบบตะไบเบอร์ใหญ่ๆนะครับนี่ เอาไม่แพงครับชิ้นนี้เอาไม่แพง เอา 3,000 บาทครับ นะ องค์นี้หย่อนสวยหน่อยองค์นี้ก็เจ้าของเดิมซื้อมานะหลักหมื่นเลยนี่ผมก็ไม่เหมามา นี่พระสภาพใช้นะนิยมเอเหมือนกัน ผมถึงบอกไงพระถอดมาน่ะมันจะเหมือนกันนะแต่ไปดูสนิมแดงเป็นจ้ำๆเขียวอมเหลืองเห็นปะ นี่อันนี้เอาไม่แพงครับผมเอา 2,500 เอา 2,500 ครับ ผมต้อง 3,000 นะครับ ไปไวหน่อย จะดูพระสมเด็จนะ เอาวัดเกตก่อน6 ชั้นอกตันไม่มีหักไม่มีซ่อมนะ นี่ครับพระแท้ผิวอย่างนี้เนื้อแบบนี้เลย นะครับ มวลสารชัดเจนอันนี้ก็เอาไม่แพง อันนี้เอา 4,500 ครับวัดเกต6 ชั้น อกตันนะครับนี่พระถูกพิมพ์ถูกเนื้อนะครับ ดูครับไม่มีหักไม่มีซ่อมไม่เป็นรอยลานเฉยๆนะไม่หักไม่ซ่อมนะ มวลสารอย่างเงี้ยนะผมจำได้ผมเคยได้มาองค์นึงซื้อมาตอนนั้น 3-4 หมื่นนะครับแต่พระมันหัก4 ท่อนมีบัตรของสมาคมด้วยเนื้ออย่างนี้เลยเดะเลยนะครับ ขายก็ขายเกือบแสนนะ นี่ครับ เอา 7,000 พอนะครับชิ้นนี้ดูไม่ชอบนะแล้วขอรูปเพิ่มได้แล้วกัน นะ ข้าง สวยข้างแน่นนะ นี่ สไตล์ผมเล่นพระแบบเข้าใจง่ายนะ เข้าใจง่ายเลย นะ ชิ้นต่อไปนะ เป็นพระสมเด็จวัดระฆังฝากกุบางขุนพรหม อันนี้ดูง่ายสุดแล้วถ้าใครดูเป็นนะพี่มวลสารมันแน่นมากเลยอยู่ข้างในบึกๆเลยนะ ครับดูพุนปลายเข็มนะเนื้อออก น้ำตาลเข้มๆนะครับพระมีอายุเห็นไหมล่ะเนี่ย อันนี้อาจจะราคาสูงนิดนึงอันนี้เอา 5,500 ครับอันนี้ผมซื้อมาเกือบ 4,000 แล้วนะเอา 5,500 นะชอบ พระหย่อนสวยหน่อยนะครับพระใช้มาแต่พระดูง่ายจริงมวลทรงมวลสารชัดเจนนะครับ ครับ หายากสองคลอง สวยๆอย่างเงี้ย องค์ไม่ใหญ่นะครับ มีบิ่นอย่างนี้นิดนึง อาจจะเป็นรอยหลุดร่อนของมวลสารนะครับ แต่ว่าพี่ดูเนื้อดิ เนื้อโคตรสวยเลย นะ เดี๋ยวพี่องค์สุดท้ายจะให้ดูอะไรองค์สุดท้ายทีเด็ดเลย ผิวเดิมๆเลยเนี่ย อันนี้คือผิวเดิมๆเลยเต่ามะเฟืองนะครับ เจ้าของซื้อมาค่อนข้างจะแพงนะ ซื้อกับเซียนมานี่แหละนะ นี่ ผมก็ไปเหมามานะ ผมเอาอย่างเงี้ย ผมเอา 12,000 นะ ผมขายเลย 12,000 อันนี้ผมดูแท้ แล้วมันต้องแท้จริงๆ ไปดูโลหะนะ ใช้กล้องเจาะนะครับ พี่ดูก้นนะครับ พี่ดูโลหะ โอ้โห ใครศึกษาพ่อเงินพี่เป็นเกล็ดๆเลยอ่ะ เป็นเกล็ดๆ เป็นแบบหนอนด้นเลยนะ แล้วพี่ดูมีรอยจานด้วยนะครับ นี่รอยตัดช่ออย่างนี้นี่ การตัดช่อนะฮะ แล้วองค์นี้สวยสมบูรณ์นะครับ เนื้อเขียวอมเหลือง โอ้ ถ้าเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะ เนื้อแบบนี้นะ โอ้โห หลักล้านนะจ๊ะ นี่ อันนี้พระใช้มาจริงๆนะครับ ดู นะครับ เอา 12,000 ดูตาดิ กลมๆเลยเป็นเม็ดเลยอ่ะ เนี่ย แล้วสวย องค์นี้สวยจริงๆนะ ผมบอกให้เลยเต่ามะเฟืองนะ หาสวยยากนะ อันเนี้ยซื้อกับเซียนมานะ เจ้าของอ่ะ ผมซื้อมาหลายล้านนะ ผมก็เอาพระออกมา ตีพระออกมานะ ยังไม่ได้เอาออกมาลงอีกเยอะนะพระเนี่ย อย่างเงี้ย องค์นี้ก็ใช่ ผมให้ดูคร่าวๆก่อน ไม่ได้เปิดเนี่ย อย่างเงี้ยพระแท้เนี่ยดูง่าย เนี่ยวัดเกตน่ะ เนี่ย อย่างเงี้ย นะ อย่างเงี้ย เนี่ยวัดเกตเนี่ย เนื้อเขาได้อยู่แล้ว อย่างเงี้ย จบเลย นะ อันนี้วัดระฆังนี่ แก่แล้วมันตั้งอิ่วนะครับ ดูเส้นบังคับพิมพ์ชัดเจนนะครับ นะ โอเคนะครับ สำหรับ EP ที่ 9 นี่ก็ขอขอบคุณนะที่พี่ๆเข้ามารับชมนะครับ นะ เฮงๆรวยๆทุกท่านเลยนะครับ นะ สวัสดีนะครับ ถ้าชอบก็ทักไลน์มาหรือโทรมาก็ได้นะ 0984430553 นะครับ ผมการ์ตูนเมืองจันทร์ขอลากันไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีนะครับ